กลับมาเจอกันอีกแล้วครับกับ Sport Investor นักลงทุนสายกีฬาประจำวันอังคารที่ สิบสี่ มีนาคมครับสำหรับ เมื่อวานครับที่ให้ไปครับ สาม คู่ครับต้องขออภัยด้วยจริงๆครับไม่เป็นไปตามอย่างที่วิเคราะห์ไว้ครับ คู่แรกเมื่อวานครับ เอ ซี มิลานเจอกับสแลนิตาน่าคู่นี้ให้ไปที่ราคาสกอร์สูง สอง ลูกครึ่งควบ สาม ครับจบ หนึ่งหนึ่ง ครับสำหรับคู่นี้เสียไปเต็มๆครับราคาสกอร์สูงครับ ยิงกัน หนึ่งหนึ่ง ครับตั้งแต่นาทีที่ หกสิบ ครับเหลืออีกประมาณ สามสิบ กว่านาทีครับไม่ยิงกันครับลูกที่สามไม่มาครับเสียไปเต็มๆตามระเบียบครับ คู่ที่สองครับคิโรนาเจอกับแอตมาดริดคู่นี้ให้ต่อแอตมาดริดทีมเยือนที่ราคาปอปาครับสุดท้ายเป็นแอตมาดริดที่บุกมาชนะได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับกินไปเต็มๆครับสำหรับเมื่อวานครับคู่ที่สอง คู่ที่สามครับฟามาริเกาเจอกับคาซาเพียคู่นี้ให้รองคาซาเพียที่ราคาครึ่งลูกครับสุดท้ายแพ้ไปครับคาซาเพียครับเสียไปเต็มๆครับต้องขออภัยด้วยจริงๆครับสำหรับสามคู่เมื่อวานครับ กินเต็มหนึ่งคู่ครับเสียเต็มสองคู่ครับ ไม่เป็นไปตามอย่างที่วิเคราะห์ไว้ครับวันนี้ครับเรามาลุยกันใหม่ครับก่อนที่เราจะเข้าสู่บทวิเคราะห์ของฟุตบอลวันนี้ครับผมมีเว็บดีๆมาแนะนำทุกคนครับสำหรับใครครับที่ยังไม่รู้จะไปเล่นเว็บไหนครับหรือเล่นเว็บเดิมแล้วมันไม่ปังครับมันยังพังอยู่ครับ ลองเปิดใจครับลองเปลี่ยนใจดูครับสำหรับใครที่อยากเริ่มต้นใหม่ครับกับเว็บนี้เลยครับยูฟ่าหนึ่งหกแปดครับสำหรับตัวผมครับสายฟุตบอลครับโอ้โหชอบจริงๆครับบอลเต็งครับบอลจบปุ๊บเคลียร์บิลปั๊บผมสามารถถอนได้เลยครับเงินเข้าบัญชีไม่เกินครับห้านาทีครับนอนหลับฝันดีครับสำหรับใครครับที่เป็นสายเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับ หวยครับบาคาร่าครับสล็อตครับโอ้โห สล็อตนี่ครับตัวดีเลยครับห้าสิบสตังค์ก็เล่นได้ครับเบ็ดขั้นต่ำครับห้าสิบสตังค์ครับอาจจะได้ถอนเป็นพันเป็นหมื่นครับสำหรับใครที่ชอบเสี่ยงดวงเสี่ยงเสี่ยงโชคครับ สำหรับตัวผมครับสายฟุตบอลครับตั้งแต่รู้จักเว็บนี้มาไม่เคยนอกใจไปไหนเลยครับยูฟ่าหนึ่งหกแปดครับ อย่าลืมนะครับ แอท เอ็ม เอ็ม ซี ซี ใส่แอดด้วยนะครับ แอท เอ็ม เอ็ม ซี ซี ครับมีแอดมินคอยแนะนำตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับถ้าติดปัญหาตรงไหนครับโอเคครับวันนี้ครับเราเข้าสู่บทวิเคราะห์ของฟุตบอลวันนี้กันเลยครับสำหรับคู่แรกวันนี้ครับเป็นการเจอกันระหว่างมิลวอลพบกับสวอนซีครับเป็นการเจอกันในฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพอังกฤษเตะกันเวลาตีสองสี่สิบห้าตามเวลาบ้านเราครับมิลวอลเจ้าบ้านอันดับหกของตารางคะแนนครับสามสิบหกนัดที่ผ่านมาพวกเขามีห้าสิบเจ็ดคะแนนครับสำหรับสวอนซีทีมเยือนครับอันดับสิบเจ็ดของตารางคะแนนครับสามสิบหกนัดที่ผ่านมาพวกเขามีสี่สิบสามคะแนนครับ เราไปดูผลงานที่ผ่านมาของทั้งคู่เลยครับนัดที่ผ่านมาของมิลวอลพวกเขาบุกไปชนะเรดดิ้งได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับสำหรับฝั่งทีมเยือนครับสวอนซีนัดที่ผ่านมาพวกเขาเล่นในบ้านแพ้ให้กับมิดเดิลสโบไปหนึ่งประตูต่อสามครับสำหรับคู่นี้ครับเจอกันนัดล่าสุดเสมอกันไปสองประตูต่อสองครับ ราคาวันนี้เปิดมาที่มิลวอลเจ้าบ้านต่อที่ราคาครึ่งลูกครับสำหรับมิลวอลเจ้าบ้านตอนนี้ครับอยู่อันดับหกของตารางคะแนนครับพวกเขาต้องการจริงๆครับติดหนึ่งในหกเพื่อไปเตะเพย์ออฟครับ เพื่อหาหนึ่งทีมครับไปเล่นพรีเมียร์ลีกฤดูกาลหน้าครับอันดับสามถึงอันดับหกครับถ้าหวังจะไปลุ้นอันดับหนึ่งอันดับสองคงยากครับคงต้องลุ้นประมาณแถวอันดับสามถึงอันดับหกครับสำหรับมิลวอลครับวันนี้เป็นโอกาสดีเหลือเกินครับที่จะเก็บคะแนนเพิ่มจากสวอนซีครับสวอนซีทีมเยือนไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับผลงานหนักไปทางแพ้ซะเป็นส่วนใหญ่ครับชนะใครไม่ค่อยเป็นครับช่วงหลังสำหรับคู่นี้ผมมองครับสวอนซีไม่น่าจะต้านทานเกมรุกของมิลวอลไหวครับมิลวอลดูดีกว่าครับลงเล่นในบ้านวันนี้กับราคาแค่ครึ่งลูกยังไงก็ต้องสามคะแนนแน่นอนครับสำหรับคู่นี้คู่แรกให้ไปเลยครับมิลวอลดีกว่าจริงๆครับเล่นในบ้านต่อมิลวอลที่ราคาครึ่งลูกครับ เราไปต่อกันคู่ที่สองของวันนี้เลยครับคู่นี้เป็นการเจอกันระหว่างมิดเดิลสโบพบกับสโต๊กซิตี้เป็นการเจอกันในฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพอังกฤษเตะกันเวลาตีสามตรงตามเวลาบ้านเราครับสำหรับมิดเดิลสโบเจ้าบ้านครับอันดับสามของตารางคะแนนครับสามสิบหกนัดที่ผ่านมาพวกเขามีหกสิบสามคะแนนครับสำหรับทีมเยือนครับสโต๊กซิตี้ครับอันดับสิบสี่ของตารางคะแนนครับสามสิบหกนัดที่ผ่านมาพวกเขามีสี่สิบหกคะแนนครับ เราไปดูผลงานที่ผ่านมาของทั้งคู่เลยครับนัดที่ผ่านมาของมิดเดิลสโบพวกเขาบุกไปชนะสวอนซีได้สามประตูต่อหนึ่งครับสำหรับสโต๊กซิตี้ครับนัดที่ผ่านมาพวกเขาเปิดบ้านชนะแบ็กเบิร์นไปสามประตูต่อสองครับสำหรับคู่นี้ครับเจอกันนัดล่าสุดเสมอกันไปสองประตูต่อสองครับราคาวันนี้เปิดมาเป็นมิดเดิลสโบต่อที่ราคาครึ่งควบลูกครับสำหรับ มิดเดิลสโบเจ้าบ้านวันนี้ครับโอ้โหฟอร์มดีเหลือเกินครับช่วงหลังต้องบอกว่าโอ้โหชนะเป็นส่วนใหญ่ครับแปดนัด จากสิบนัดหลังสุดครับพวกเขาเก็บชัยชนะได้ครับสำหรับมิดเดิลสโบวันนี้พวกเขาไม่ได้หวังแค่ไปเพย์ออฟครับต้องการจริงๆครับอันดับสองครับตอนนี้ห่างจากอันดับสองเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดแค่สี่คะแนนครับ ถ้าติดหนึ่งในสองครับอันดับหนึ่งและอันดับสองครับพวกเขาจะได้เลื่อนชั้นไปเล่นพรีเมียร์ลีกฤดูกาลหน้าโดยอัตโนมัติครับวันนี้เป็นโอกาสดีเหลือเกินถ้าเก็บสามคะแนนได้จะไล่จี้เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเหลือแค่หนึ่งคะแนนครับสำหรับฝั่งทีมเยือนสโต๊กซิตี้อาจจะดูดีครับช่วงหลังแต่วันนี้ไม่น่าจะต้านทานเกมรุกของโบโรที่ต้องบอกว่าโอ้โหกำลังติดลมบนครับเล่นในบ้านด้วยครับสำหรับมิดเดิลสโบครับสำหรับคู่นี้ครับโบโรมิดเดิลสโบยังไงก็มาครับในบ้านกับราคาแค่ครึ่งควบลูก มองนะครับวันนี้โบโลสามแต้มแน่นอนครับเพื่ออันดับสองให้ได้ครับฤดูกาลนี้ครับสำหรับคู่นี้ครับยืนพื้นไปเลยครับต่อมิดเดิลสโบที่ราคาครึ่งควบลูกครับเราไปต่อกันคู่ที่สามของวันนี้เลยครับคู่นี้เป็นการเจอกันระหว่างปอร์โต้พบกับอินเตอร์มิลานครับเป็นการเจอกันในฟุตบอลแชมเปี้ยนลีกรอบสิบหกทีมสุดท้ายนัดที่สองครับเตะกันเวลาตีสามตรงตามเวลาบ้านเราครับผลงานที่ผ่านมาของปอร์โต้ครับพวกเขาเล่นในบ้านชนะเอสโตริลไปสามประตูต่อสองครับสำหรับอินเตอร์มิลานครับ นัดที่ผ่านมาพวกเขาบุกไปแพ้ให้กับสเปเซียสองประตูต่อหนึ่งครับสำหรับคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดครับที่บ้านของอินเตอร์มิลานครับนัดแรกครับเป็นอินเตอร์มิลานครับที่เปิดบ้านชนะปอร์โต้ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับสำหรับวันนี้ครับราคาเปิดมาที่ปอร์โต้ ที่ราคาเสมอครับอย่างที่บอกครับอินเตอร์มิลานกุมความได้เปรียบมาครับวันนี้ครับกับสกอร์ที่ชนะนัดแรกมา หนึ่งศูนย์ ครับวันนี้ขอแค่เสมอพวกเขาจะเข้ารอบครับสำหรับอินเตอร์มิลานครับปอร์โต้ถ้าอยากเข้ารอบสถานเดียวครับต้องชนะให้ได้ครับถ้าชนะหนึ่งลูกครับต้องไปต่อเวลากันครับถ้าชนะสองลูกขึ้นไปปอร์โต้เข้ารอบครับสำหรับคู่นี้ผมมองครับฟุตบอลค่อนข้างจะทันกันครับสำหรับคู่เนี่ยปอร์โต้ยังไงก็ต้องเปิดเกมรุกใส่อินเตอร์มิลานแน่นอนเพื่อหวังประตูแรกให้ได้เร็วที่สุดครับสำหรับอินเตอร์มิลานพวกเขารู้ตัวเองดีครับตั้งรับและรอสวนกลับครับชอบเหลือเกินครับสไตล์แบบนี้ของอินเตอร์มิลานครับสำหรับคู่นี้ผมมองนะครับฟุตบอลค่อนข้างจะเข้าทางอินเตอร์มิลานครับผมมองนะครับวันนี้อินเตอร์มิลานไม่น่าจะแพ้ครับยืนพื้นไปเลยครับที่ราคาเสมออินเตอร์มิลานไม่น่าจะมีแพ้ครับ เราไปต่อกันคู่ที่สี่ครับคู่สุดท้ายของวันนี้ครับเป็นการเจอกันระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้พบกับอาร์เบไลป์ซิกครับฟุตบอลแชมเปี้ยนลีกรอบสิบหกทีมสุดท้ายนัดที่สองครับเตะกันเวลาตีสามตรงตามเวลาบ้านเราครับสำหรับแมนซิตี้ครับนัดที่ผ่านมาพวกเขาบุกไปชนะคริสตัลพาเลซได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับสำหรับอาร์เบไลป์ซิกครับนัดที่ผ่านมาพวกเขาเปิดบ้านถล่มโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัตรไปสามประตูต่อศูนย์ครับ คู่นี้ครับเจอกันนัดล่าสุดที่บ้านของไลป์ซิกครับเสมอกันมาหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ ราคาวันนี้เปิดมาเป็นแมนซิตี้เจ้าบ้านต่อที่ราคาลูกควบลูกครึ่งครับค่อนข้างจะต่อแพงเหลือเกินครับสำหรับแมนซิตี้วันนี้ครับ เสมอกันมาครับนัดแรกครับถ้าวันนี้ใครชนะได้เข้ารอบต่อไปไปเลยครับสำหรับวันนี้คู่นี้ผมยังมองครับว่าแมนซิตี้แข็งแกร่งกว่าครับลงเล่นในบ้านต่อหน้าแฟนบอลของตัวเองด้วยครับ ผมมองแล้วครับความแข็งแกร่งของแมนซิตี้ดูดีกว่าอาร์เบไลป์ซิกเยอะครับถึงแม้อาร์เบไลป์ซิกจะมาเล่นเกมรับแล้วรอสวนกลับวันนี้คงต้านทานเกมรุกของแมนซิตี้ไม่ไหวแมนซิตี้ดุดันจริงๆครับเวลาลงเตะในบ้านครับวันนี้ผมมองแล้วครับแมนซิตี้น่าจะเก็บชัยชนะได้ครับอาร์เบไลป์ซิกดีจริงครับแต่ไม่ดีพอครับที่จะต้านทานเกมรุกของแมนซิตี้ได้ครับแมนซิตี้ดูดีจริงๆครับวันนี้ครับสำหรับคู่นี้ผมเชื่อว่าแมนซิตี้น่าจะมีอย่างน้อยๆหนึ่งลูกครับราคาลูกควบลูกครึ่งแบบนี้ครับรุ้นเม็ดสองกันจากแมนซิตี้ครับโอเคครับสำหรับคู่นี้ให้ยืนพื้นไปเลยครับที่ต่อแมนซิตี้ ที่ราคาลูกควบลูกครึ่งครับโอเคครับสำหรับวันนี้จัดไปเน้นๆครับสี่คู่ครับคู่แรกครับมิลวอลเจอกับสวอนซีคู่นี้ให้ต่อมิลวอลที่ราคาครึ่งลูกครับคู่ที่สองครับมิดเดิลสโบเจอกับสโต๊คคู่นี้ให้ต่อมิดเดิลสโบที่ราคา ครึ่งควบลูกครับคู่ที่สามครับปอร์โตเจอกับอินเตอร์มิลานคู่นี้ให้ไปที่ราคาเสมออินเตอร์ครับคู่ที่สี่ครับแมนเชสเตอร์ซิตี้เจอกับอาร์เบไลป์ซิกคู่นี้ให้ต่อแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ราคาลูกควบลูกครึ่งครับ โอเคครับก่อนจากกันวันนี้ครับกำลังใจเล็กๆน้อยๆจากทุกคนครับให้กับตัวผมและทีมงานครับด้วยการกดไลค์กดติดตามครับช่องทางทาง Facebook ครับมีข่าวสารกีฬาดีๆให้รับชมรับฟังครับช่องทางทาง YouTube ครับ Sport Investor นักลงทุนสายกีฬาครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลดีๆจากทางเราครับสำหรับวันนี้ค่ำคืนนี้ครับดูบอลเชียร์บอลลุ้นบอลกันให้สนุกแล้วกลับมาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้กับ Sport Investor นักลงทุนสายกีฬา